สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูนะคะ อี พี นี้ก็จะเป็นการอ่านของคุณนะคะในเดือนกรกฎาคมนะ ลองเห็นเรื่องงานค่ะระมัดระวังในเรื่องของคู่แข่งให้ดีๆถ้าเป็นไปได้นะคะปรับปรุงแก้ไข ยืดหยุ่น นำวิสัยทัศน์แล้วก็จุดยืนของตัวเองนะคะที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย มาเป็นเป้าหมายในการทำงานมากกว่าไปสอดส่อง ไปสืบไปแอบไปดูคู่แข่ง มีพลังงานลบๆในเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องตัดไปก่อนนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการรอคอย บางท่านอาจจะรอคอยการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายใน อี พี นี้มันจะเกิดขึ้นนะคะในเดือนกรกฎาคม แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของบริวารนะคะ บริวารสร้างปัญหาให้เรานะ บริวารที่เอ่อ ทำผิดพลาดในเรื่องของเอกสารนะคะ บางท่านนี่ร้ายแรงก็อาจจะมีในเรื่องในเชิงของการกลั่นแกล้งกันเลยก็ได้นะคะเห็นเราโดดเด่นมากกว่า คนอื่นๆเราก็อาจจะ โดนเป็นเป้าหมายล็อกเป้าหมายในการโจมตีก็ได้นะคะ สำคัญมากๆคือหนึ่งนะคะอาจจะต้อง เปลี่ยนแปลงนะคะ ทำให้งานเนี่ยพัฒนานะเรามีเป้าหมายอะไรนะคะโฟกัสตรงนั้น งดในเรื่องของการเสพติด พลังงานที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นคนนะคะ พลังงานลบๆในตัวเองอิจฉา เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะต้องตัดไปเลยนะคะ ระวังในเรื่องของเอกสารระวังในเรื่องของคำพูดระวังในเรื่องของการที่ มีพลังงานไม่ดีเข้ามารบกวนนะคะอาจจะเป็นปัจจัยภายนอกหรือตัวเราเองก็ได้นะคะอันนี้เตือนไว้ แต่มีโอกาสที่จะได้งานนะคะใหม่ๆเข้ามาหรือมีโอกาสที่ งานเนี่ยจะดีขึ้นแต่ต้องจำเป็นอดทนและรอคอยให้ได้นะนะคะอันนี้คือเรื่องงาน นะ ทีนี้เงินค่ะเงินเนี่ยเห็นว่าพยายามนะคะดิ้นรนนะทำให้ปัญหาทางการเงินมันดีขึ้นหรือว่าเราอาจจะเหนื่อยมากๆในเรื่องของเงินนะคะจะทำยังไงดีจะแก้ไขยังไงดีมันมีสัญญาณมันมีเรดแฟกที่เราจำเป็นจะต้องดิ้นรนในเรื่องของการเงิน นะมีเงินมาหลากหลายช่องทางก็จริงนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินก็จริงพูดมาขายไปซื้อไปขายมาอะไรคือวาจาเป็นทรัพย์ไปเลยแต่ว่า มันต้องพยายามต้องสู้ต้องแข่งต้องแบบ แพ้ไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นเอาเวลาไปพักผ่อนนะคะ boost energy boost พลังงานนะคะเพื่อที่จะกู้ สิ่งเหล่านั้นอะมาหาเงินนะ แล้วก็ระมัดระวังนะคะ อาจจะหาเงินหนักมากๆโหมจนแบบป่วยไข้เลยก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องระวัง การเงินมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่านิ่งค่ะ นิ่งๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าขาดมือนะ จะมีคนเอาเปรียบเราด้วยนะเรื่องเงินนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าใจดีไปเรื่อยไปเรื่อยนะ ไม่ได้ถึงขั้นติดขัดเดือดร้อนอะไรนะคะ แต่ว่าต้อง active ถ้าอยากได้เงินต้องพยายาม แค่นั้นเองนะคะ ต้องแย่งมา ต้องพยายาม ต้องสู้ ต้องฝ่าฟันถึงจะได้เงินก้อนนั้น คือสถานะทางเงินทางการเงินอ่ะ มันยังดีอยู่นะคะ ก็กินหรูอยู่สบายนั่นแหละ มีเงินใช้ตามสถานะทางสังคมของเราเลยรสนิยม blah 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 แต่ว่าก็คือต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะใช้เงินไปกับการเจ็บป่วยนะคะ การโดนเอาเปรียบอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะคะอันนี้ก็คือเรื่องของการเงินธนู ไปค่ะ ต่อกันใน part ความรักค่ะ มาต่อกันใน part คนโสดค่ะ ธนู เห็นอย่างชัดๆเลยนะว่า อี พี เนี้ยมันเป็นเดือนของการที่เรา stuck กับความสัมพันธ์ใดหรือความสัมพันธ์หนึ่งที่มันทำให้เราแบบ hurt มากๆอ่ะ พอไพ่ใบแรกคือคุณแบบขึ้นมาร้องไห้เลยนะคะ มันน่าจะเป็นลักษณะของการหนึ่งนะ เป็นรักที่ปัญหามันเยอะ ความต่างมันเยอะเนาะ แล้วก็มีอาการ move on เป็นวงกลมนะคะ หรืออยากจะกลับไปหาใครสักคนที่เป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่า ยังคงรอเวลาที่ใช่ ที่มันจะทำให้เราทั้งคู่นะกลับมารักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ไพ่ขึ้นมาทำนองว่า เขาค่อนข้างใช้สมองเนาะนะคะ ถ้าไม่ใช่เราก็เขาอะไรเงี้ยนะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูจืดชืด <laughs> นะคะ มันไม่โรแมนติก มันเหมือนไม่ใช่อะไรเดิมๆที่เราเคยมีให้แก่กันอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ว่า part เนี้ยธนูจะไม่มีคนใหม่นะ ก็มีเหมือนกันนะคะ มีมีคนใหม่เข้าเข้ามา มี connection เก่าด้วย แต่ว่าหลักๆอ่ะ โดย energy โดยรวมหน่องมีความรู้สึกว่ามันทำไมมันหนักจังเลย คนโสดนะคะ ระยะทางก็ดี ชาติศาสนา ความคิด ความเชื่อ ความอ่าน เออ มีรักแบบยากๆอ่ะนะ ก็ดูเหมือนเราก็เลยโฟกัสไปที่เรื่องงานกับเงินนะคะ เหมือนเราเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเราเนี่ย อืม มีคนเข้ามาค่ะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะคะ อาจจะ อยู่ในโหมดของการ อุปถัมภ์ค้ำจุนเรานะคะ มีความต่างกันในเรื่องของอายุ ก็ได้เช่นเดียวกัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะหนึ่งคนในที่นี้ใช้สมองมากกว่าหัวใจ หรืออาจจะเป็นธนูก็ได้ที่ มีความรักเข้ามาแต่ก็ยังเลือกในเรื่องของการที่ high standard นะคะ แต่ถ้ามันมันยากเกินไปก็อาจจะต้องพักไว้ก่อนนะคะแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องงานกับเงิน แต่มันมีโอกาสดีๆเข้ามา อยู่ที่คุณจะสลัด connection เดิมๆเก่าๆทิ้งไปสำเร็จไหมคุณจะเลือกอะไร คือทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่ บริบทของการตัดสินใจและควบคุมของธนูนะคะ ทีนี้คำแนะนำนะ ก็เป็นลักษณะของการที่เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่า คือคุณไม่ต้องกลัวนะว่าคุณจะเดินอยู่บนปัญหาเรื่องนี้เพียงลำพังนะคะ ท่านก็คอย guideline แล้วก็ช่วยเหลือคุณอยู่ ไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวแสงสว่างทางปลายอุโมงค์หรือคำตอบอะไรสักอย่าง หรือการหลุดพ้นนะคะ การได้เริ่มต้นใหม่ การ ทำให้ปัญหาเหล่านี้มันหายไปอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็จะมีสัดส่วนที่ท่านคอยช่วยเหลืออยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ เลิกร้องไห้งอแงปกติเมษสิงห์ธนูจะเป็นแบบตัวพ่อตัวแม่นะคะ <laughs> นะน้องก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะล้มได้ค่ะทุกคนแล้วก็รีบลุกนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่ออะไรอาวรณ์เยอะแยะมากมายนะคะ คือเราแก่กันแล้วใช้คำว่าแก่เลยกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เด็กมัธยมผมเปีย <laughs> นะเออนะคะ รักษา มงที่อยู่บนหัวไว้ให้มันนานๆหน่อยนะคะก็จะได้มาความเป็นตัวแม่ตัวพ่อของเรานะคะ ก็ให้กำลังใจนะคะ เพราะว่าเอ่อความหดหู่ความดราม่าเนี่ยมัน toxic นะคะมันทำร้ายในเรื่องของสุขภาพจิตเรานะคะ ก็ไม่อยากให้ เป็นในลักษณะนั้นกันซะเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้บรรยากาศบ้านเมืองเราหรือปัจจัยภายนอกอะไรหลายๆอย่างมันจะดูแบบ ละเหี่ยใจ นะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนใช้เรื่องนี้บั่นทอนตัวเองไปอีกนะคะ สู้ๆอ่ะเป็นกำลังใจให้อกหักก็รีบลุกนะคะ โอเค ตามนี้นะคะ เอ่อดูช่องหน่องต้องห้ามอ่อนแอ <laughs> นะคะ ถ้าอ่อนแอปุ๊บก็คือต้องรีบสตรองเลยนะคะ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดู part คนคุยค่ะ มาค่ะ ต่อกันใน part คนคุยนะคะ คนคุยเห็นว่าการที่เราห่างกัน การ ไม่แคร์กัน การเป็นคนที่เย็นชานะคะ การที่ไม่ได้รัก ระยะทางความยากลำบาก มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ไปต่อได้ยาก หน่องเห็นว่าใครหนึ่งคนในที่นี้เลือกที่จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์มันไปในแบบที่เป็นเพื่อนกัลยาณมิตรได้ไหมนะคะ ต่างกันเยอะเกินแล้วอุปสรรคปัญหามันเยอะถึงจะมี ในพอยต์ของการที่ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันเช่นอีกคนนึงลำบากอะไรอย่างเงี้ยก็เคยมีคนนี้ที่ช่วยเหลือหรือว่า คนเนี้ยเคย มีช่วงเวลาที่ยากกับเราอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้เป็น ยังดึงกันอยู่นะคะแต่ก็เป็นได้แค่คู่นอนนะคะ The Lover กับกับสีดาบนะคะ เพราะว่า น่าจะเป็น point ของการที่เราตกลงกันแบบนี้ Blessing ขึ้นมาอาจจะเป็นความโชคดีอะไรบางอย่างที่ connection นี้มันอาจจะหยุดได้แค่เนี้ยนะคะหน่องจะไม่พูดว่า ไปขอพรมาแล้วมันจะได้สมหวังกับคนนี้ไม่พูดนะคะแต่จะบอกว่า น่าจะเป็นความโชคดีแล้วที่ไม่ได้เอออห่อหมกกับเขาไปในแบบซีเรียสมากกว่านี้นะคะ บทเรียนครั้งนี้คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และเติบโตใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะหลายๆครั้งเราจำเป็นที่จะต้องมองโลกตามความเป็นจริงและเลิกใช้หัวใจ emotional คือหลบไปก่อนนะคะไม่ต้องใช้หัวใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่ามันยากนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการ เจ็บปวดนะคะเจ็บปวดหัวใจเป็นเรื่องของดราม่าทะเลาะ เรารักเขามากกว่าที่ เขารักเราอะไรอย่างนี้นะแต่ดีตรงที่เออเราก็พยายาม move on แล้วก็รักษาระดับความสัมพันธ์ให้เป็นแค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะอย่างน้อยไม่ได้ เป็นแฟนกันแต่ก็ยังได้เพื่อนมาสักคนหนึ่งก็ก็โอเคที่เขาไม่ทิ้งเราในช่วงเวลาที่เราแบบอืม มันไม่มีใครนะคะ ก็พูดง่ายๆแหละมันมาเจอกันในช่วงเวลาที่อาจจะเอื้อมถึงหรือจ่ายถึงแต่ไม่ได้เป็นลักษณะของการที่รักและเลือกคนนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือเหนื่อยมาก เพราะว่า มันไม่มีสถานะไงทุกคน มันไม่มีสถานะแล้วก็ มันเหนื่อยอะ รักข้างเดียวนะคะ ทีนี้ปรับแค่ไหนก็น่าจะสิ้นหวังเพราะเป็นไพ่เก้าดาบกับ Ex Hurted นะคะ ก็เลยพูดว่าไม่ต้องไปคิดมากแล้วกันนะคะเป็นไปได้ก็พยายามที่จะจอยกับความสัมพันธ์นี้ในแบบที่เป็นเพื่อนกันนั่นแหละอืมนะคะถ้าเขา พูดหรือเสนอหรืออะไรสักอย่างออกมาแล้วตกลงกันไปแล้วคืออย่าไปข้ามเส้นนะคะไม่งั้นมันจะผิดที่ตัวเราละ นะอันนี้ก็พูดเหมารวมทั้งชาวสองแล้วก็เอ่อธนูเองนะคะทีนี้ไปต่อกันใน part ของคนมีคู่ค่ะ โอ้โหเหมือนไพ่จับวางนะคะ ด้วยความที่ Oracle ออกมาเหมือนกันก็คือแบบว่าเป็นอะไรที่แฟนตาซีสุดๆนะ ธนูน้องเห็นว่าเออก็จะมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งเนาะนะคะ การแก้แค้นเอาคืนกัน การเปิดเผยสิ่งที่เราไม่เคยได้รู้มาก่อน เช่น โอเค คือใครสักคนหนึ่งอาจจะวางแผนหักหลังหรือทำอะไรกับอีกฝ่าย แล้วดันโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้รู้กันใน อี พี นี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดแผนหรือทำเหมือนเป็นคนรัก แต่สุดท้ายก็ทำตัวเป็นศัตรูกับเรา ไม่ได้หวังดีกับเราจริงๆ อย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ อันนี้คือ energy ของเดือนกรกฎาคมอ๋อขออภัย เดือนสิงหานะคะ แต่น้องเห็นว่าใครหนึ่งคนนี้ที่เนี้ยพยายามที่จะประนีประนอมด้วยเนาะนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะทำร้ายกัน ก็คือถ้าจะอยากให้จบกันนะก็คือจบกันด้วยดีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ด้วยความที่ก็เป็น Emperor กับห้าดาบอะทุกคนคือต้องเข้าใจเลยความแรงมันคือมาเหนือมากๆนะคะ ขอหน่อย ขอจัดการสักหน่อยสักหนึ่งดอกก่อนจะจากกันก่อนจะเลิกกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้เห็นหมดเลยนะคะ อะไรที่ซุกไว้ใต้พรมหรือว่าเป็นเรื่องราวเป็นคอนเทนต์เป็นหัวข้อเป็นความโกรธแค้นอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตในรักอะไรอย่างเงี้ยของธนูกับเขาอ่ะก็เห็นกันหมดเลยใน อี พี นี้นะคะไปต่อได้ยากเพราะมันเดรนแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้มีจิตใจที่รักเรานะคะ แต่ว่าเป็นจิตใจของการที่ ก็อยากเอาคืนนะคะก็ไม่ยอม อยากแก้แค้น มันเฉยมันชินมันชามันไม่ได้เป็นฟีลแบบว่าเราจะยังมีเยื่อใยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะ แต่ด้วยความที่อยากจบดีแหละ มันก็เลยเป็นไพ่ The Sun กับ Friendship ขึ้นมานะคะน้องไม่ได้เปิดไพ่ขยายเพราะเห็น Temperance ละก็น่าจะมีการพูดตรงๆเลยว่าเออหนึ่งสองสามสี่เจรจายังไงนะคะ ถ้านอกใจก็คือรู้แหละ อี พี นี้ว่าใครเป็นใครเนาะนะคะ คนที่เขาไม่นอกใจด้วยเป็นใครอะไรอย่างงี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะไพ่ขึ้นเป็นเอ่อ equality แสดงว่าใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นเลยนะคะ ใครทำดีก็จะได้ดี ใครทำไม่ดีก็จะทุกข์นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ไปเลย แต่ว่าเห็นในเรื่องของการอิจฉาริษยาหรือว่าความหึงหวงอยู่ถึงแม้ว่าจิตใจข้างในนะคะ จะรู้สึกแบบ aggressive มากๆกับ connection นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องพยายามนะคะ ที่จะให้อภัยอย่างมากเลยเนาะเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ เพื่อการอยู่รอดเพื่อ ปณีประนอมก็ได้นะคะ แต่เห็นแล้วว่าคือปล่อยจอย ต้องปล่อยจอยจริงๆ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วมัน drain แล้วคุณไพ่สิบดาบห้าดาบนะคะ ในถือดาบ เอาอะไรมาโรแมนติกถูกไหมนะคะ ถ้าพูดจารุนแรงก็คือพังแน่นอน connection นี้ไม่ต้องกลัวนะคะ พังแล้วมันซ่อมยากเป็นไพ่ The Tower ไพ่ The Tower คล้ายๆเหมือนประมาณว่าคือเป็นความสัมพันธ์ที่เคยดีมาก่อนแล้วกันเนาะนะคะ แล้วก็ ไม่มีอะไรสามารถซ่อมได้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นก็คือพูดง่ายๆสู่ขิตในที่สุดนะคะ จากหน้ามือไปเป็นหลังตีนเลยก็ได้ <laughs> พูดกันแบบอย่างง่ายแล้วก็แบบเข้าใจกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ ทีนี้คำแนะนำจากไพ่ Oracle เขาก็บอกว่า คือคุณไม่ต้องไปยึดติดกับ connection นี้เลยนะคะ เป็นไปได้ปล่อยจอยชิลๆนะคะ ถ้าสมมุติว่ามัน hurt มากๆไปหาเพลงหรือหาอะไรสักอย่าง จะลงใจให้เราแบบ calm down ลงมา ให้เรารู้สึกแบบไม่เจ็บปวดมากกว่านี้นะคะน้องเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ทิฐิแรงมากเป็นคนที่อาฆาตแค้นพยาบาทคนคือปล่อยไม่เป็นนะคะ น้องจะเป็นคนที่แรงเป็นคนแรงนะคะ แรงแบบแรงเลยนะ แต่ด้วยความที่เอจมันเริ่มเยอะ และประสบการณ์การใช้ชีวิตมันค่อนข้างสูงแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าการที่ปล่อยวางหรือปล่อยไปเลยเนี่ยน่าจะเป็น ความสงบสุขสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเราแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินอะไรเยอะแยะมากมาย ก็เลยฝึกนะคะ ฝึกขั้นตอนนี้ฝึกวิธีนี้ออกมาถามว่าทุกวันนี้ยังเป็นโปรหรือยังระดับโปรหรือยังยังนะคะ แต่ก็ยังยืนยันนอนยันที่อยากจะทำต่อ เพราะว่าถ้าไม่ทำอ่ะชีวิตมันหาความสงบสุขไม่ได้ ก็มาช่วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ฝึกแล้วก็พยายามที่จะทำเรื่องแบบเนี้ยกันต่อไป เพราะว่ามันเป็น เรื่องราวดีๆ เป็นทัศนคติดีๆ เป็นสิ่งที่ดีงามที่ทำแล้วมันทำให้ชีวิตเราเจริญนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเหยียบหัวคนอื่นเลย ถูกไหมอ่าเราทำได้นะคะ ต้นทุนมันต่ำมาก แต่ว่า พันมัน powerful นะคะ พูดแค่นี้ <laughs> ฝึกไปด้วยกันนะคะ พยายามไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกัน ดูช่องหน่องเนี่ย อย่าให้มันเป็นทรงว่าแบบจริงจังซีเรียสอะไรขนาดนั้น ว่ามันจะต้องแย่ มันจะ บางครั้งการอ่านมันไม่ได้ครอบคลุมกับทุกคนนะคะ attitude องศา ลัคนา ร้อยพ่อพันแม่ไม่มีใครตรงกันเหมือนกันเดหรอกนะคะ มันจะกระจายสัดส่วนในเรื่องของความแม่นไป จิปาถะ เพราะฉะนั้นดูให้เป็น guideline ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ อย่าไปเชื่อจริงจังว่าเออมันจะเป็นเรื่องราวของเราคนเดียวนะคะ ก็ลอง พิจารณาดีๆละกันนะคะ ดูดวงแบบมีสติ ไปละค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ สามารถส่ง Super Thanks นะคะสสมัครสมาชิกช่องนะคะ เพื่อเป็นการ support คอนเทนต์ถัดไปของน้องเนาะแล้วก็ดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มา ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะธนู